เรากลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของรายการกว่าจะมาเป็นไทย วันนี้ผมธีรพัฒน์ tserirangsan นะครับ ก็อยู่กับท่านผู้ฟังมาตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาตรง กษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงที่ได้ครองกรุงสุโขทัยเนี่ยมีพระองค์ใดบ้างมีกี่พระองค์ หลักฐานเดิมนี่นะครับที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเรียบเรียงไว้ก็บอกว่ามี 8 พระองค์ นะครับ แต่ต่อมาก็มีหลักฐานใหม่ นะครับ หลักฐานใหม่บอกว่ามี 10 พระองค์ 8 พระองค์ในสมัยที่สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านว่าไว้ก็มี คนแรกก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ของราชเมื่อพุทธศักราช 1781 ก็ไม่รู้ว่าปีไหนสวรรคตนะครับ พระองค์ที่สองก็คือพ่อขุนบานเมือง ก็ไม่รู้ว่าครองราชปีไหนครับ แต่ว่าสวรรคตพุทธศักราช 1822 ต่อมาคนที่สามก็คือพ่อขุนรามคำแหงนี่นะครับ ครองราชเมื่อปีพุทธศักราช 1822 สวรรคตปี 1843 ก็เท่ากับว่าครองราช 21 ปีนะครับ ถัดมาคนที่สี่ก็คือพญาเลอไทย อันนี้ไม่มีหลักฐานว่าครองราชเมื่อใดสวรรคตเมื่อใดนะครับ อันดับ 5 ก็คือพญาลิไทย หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพระมหาธรรมราชาที่ 1 ครองราชปี 1891 สวรรคตปี 1912 นะครับ คือทั้ง 5 พระองค์นี้เป็นกษัตริย์ในสมัยที่กรุงสุโขทัยนี่เป็นอิสระ แต่ต่อมาสมัยที่ต้องขึ้นกับกรุงศรีอยุธยาทางใต้ ก็มีคนที่ 6นี่นะครับ กษัตริย์พระองค์ที่ 6 ก็คือพญาสายลือไทย ก็ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือพระมหาธรรมราชาที่ 2 ของราชปี 1912 นะครับ สวรรคตปี 1931 คนที่ 7 ก็คือพระมหาธรรมราชาที่ 3 ของราชเมื่อปี 1931 สวรรคตปี 1962 แล้วก็อันดับ 8 นี่นะครับ พระมหาธรรมราชาที่ 4 ของราชเมื่อปี 1962 สวรรคตปี 1981 เขาว่าต่อมาเนี่ยปี 2499 เนี่ยท่านอาจารย์ขจรสุขพานิชได้เสนอว่าหลังจากพ่อขุนรามคำแหงแล้วนี่มีกษัตริย์องค์ใหม่ ชื่อว่าไสสงครามครับ ก่อนที่จะไปถึงพญาเลอไทยนี่นะครับ มีพระเจ้าแผ่นดินที่ชื่อว่าไสสงครามเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงพญาเลอไทย แล้วต่อจากพญาเลอไทยแล้วก็ยังไม่ถึงพญาลิไทยทันทีครับ ก็มีพญางัวนำถมขั้นกลางครับ เพราะว่าปรากฏหลักฐานจากจารึกหลักใหม่ ที่ค้นพบเมื่อหลังสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วนี่นะครับ ก็พบหลักฐานใหม่ก็หลักฐานที่ปรากฏก็บอกพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ได้สถาปนาวงศรีอินทราทิตย์สืบสายโลหิตมาด้วยกัน รวมแล้วก็เป็นเวลาอันยาวนานเหมือนกัน บางท่านเข้าใจว่าวงพระร่วงนะครับ หรือวงศรีอินทราทิตย์นี้มาสิ้นสุดเอาในแผ่นดินสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือว่าพญาลิไทย ซึ่งตรงกับการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แต่จากการสอบสวนประวัติศาสตร์สมัยหลังๆนี้ เราเห็นว่าไม่ค่อยตรงกับความจริงนักครับ เพราะว่าในแผ่นดินของพระมหาธรรมราชาลิไทย ท่านครองบ้านเมืองแล้วโอรสก็คือพระมหาธรรมราชาที่สองก็ครองต่อมา แล้วก็ในแผ่นดินของพระมหาธรรมราชาที่สองนี้ทางกรุงศรีอยุธยาก็คือสมัยพระบรมราชาธิราชหรือว่าขุนหลวงพระง่วนี่นะครับได้ยกทัพมารุกรานอาณาจักรสุโขทัยหลายครั้งครับจนในที่สุดพระมหาธรรมราชาที่สองก็ได้เสด็จออกมาถวายบังคมยอมเป็นประเทศราชครับแต่การยอมเป็นประเทศราชนี้ก็มาสิ้นสุดเอาในระยะหนึ่งก็คือเมื่อพระบรมราชาธิราชหรือว่าขุนหลวงพระง่วเนี่ยนะครับสวรรคต รัชกาลถัดต่อจากนั้นมาก็คือรัชกาลของฝั่งสุโขทัยเนี่ยครับก็คือรัชกาลพระมหาธรรมราชาที่3เนี่ยนะครับก็ประกาศให้สุโขทัยเป็นอิสระนะครับ ที่เราเรียกในตำนานพงศาวดารโยนกว่าพระเจ้าสายลือไทยนี่นะครับ ก็ต่อจากพระมหาธรรมราชาที่3ก็มาถึงพระมหาธรรมราชาที่4เนี่ย ก็ครองบ้านเมืองถึงปีสุดท้ายก็คือปี 1983 อันนี้ก็พ.ศ.อาจจะไม่ตรงกันนะครับเพราะบอกว่าสวรรคตปี 1981 ในราวปีนั้นเนี่ยนะครับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเมื่อครั้งเป็นยุพราชของกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ได้ขึ้นมาครองที่เมืองพิษณุโลกครับ แล้วก็จัดการผนวกเอาสองอาณาจักรไทยเนี่ยให้เข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วต่อมาอีก8ปีก็คือปีพุทธศักราช 1991 พระบรมไตรโลกนาถก็ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะครับก็ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยก็สลายตัวมารวมกับอาณาจักรศรีอยุธยาในที่สุด เพราะฉะนั้นนี่นะครับบัญชีพระนามพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ในสมัยกรุงสุโขทัยตามหลักฐานใหม่นี่นะครับก็จะมี10พระองค์ด้วยกันครับไม่ใช่8นะครับ10พระองค์ก็จะเรียงลำดับดังนี้นะครับอันดับ1ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิต แล้วก็มาพ่อขุนบานเมืองแล้วก็ตามด้วยพ่อขุนรามคำแหงแล้วก็พญาไสสงคราม นะครับ อันดับ5ก็คือพญาเลอไทย แล้วก็เพิ่มเติมด้วยพญางัวนำถมนะครับ แล้วจะถึงพระมหาธรรมราชาที่1พระมหาธรรมราชาที่2พระมหาธรรมราชาที่3แล้วก็พระมหาธรรมราชาที่4ก็10พระองค์องค์สุดท้ายก็คือพระมหาธรรมราชาที่4นั้นสวรรคตปี 1981 ก็แสดงว่าในช่วงนั้นนี่นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางอาณาจักรอยุธยาเนี่ยนะครับก็ได้ผนวกเอาอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยอยู่ภายใต้อาณาจักรกรุงศรีอยุธยานะครับคือไม่ได้ปล่อยให้เป็นรัฐอิสระอีกต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นอันสิ้นสุดอาณาจักรของ สุโขทัย นะครับ ซึ่งในตำราอีกบางตำรานะครับก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าตอนที่ สุโขทัยจะตกเป็นประเทศราชของอยุธยานี้นะครับก็ตอนช่วงปี 1921 สุโขทัยเนี่ยตกเป็นประเทศราชของอยุธยาอยู่ประมาณ10ปีครับ แล้วก็กลับมาเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งในปี 1931 ตรงกับรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่2สันนิษฐานว่าสุโขทัยเป็นอิสระมาจนกระทั่งถึงปี 1962 ก็เกิดจลาจลแย่งชิงราชสมบัติในอาณาจักรสุโขทัย ระหว่างพระยาบาลกับพญารามนะครับ คือพญาบาลกับพญารามนี่เป็นพระราชโอรสของพระมหาธรรมราชาที่3ก็คือสายลือไทยนี่นะครับพญาสายลือไทยเนี่ย การที่แย่งชิงราชสมบัติกันก็เปิดโอกาสให้อยุธยาเนี่ยได้เข้ามาแทรกแซงทางการเมืองภายในสุโขทัยนะครับก็มีผลให้สุโขทัยเนี่ยต้องตกเป็นประเทศราชของอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้อยุธยาก็แบ่งอาณาจักรสุโขทัยออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็มีเมืองพิษณุโลกเป็นเมืองสำคัญ แล้วก็อยู่ในฐานะเมืองหลวงแห่งใหม่ อีกส่วนหนึ่ง มีเมืองกำแพงเพชรนะครับเป็นเมืองศูนย์กลาง ตอนนั้นเนี่ยสมเด็จพระอินทรราชาธิราชเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรอยุธยา นะครับก็คือราวๆปี 1952 ถึง 1967 สมเด็จพระอินทราชาธิราชก็ทรงแต่งตั้งให้พญาบาลไปครองเมืองพิษณุโลก ทรงได้รับการเฉลิมพระนามว่าพระเจ้าศรีสุริยวงศ์บรมปาลมหาธรรมราชาธิราช หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าพระมหาธรรมราชาที่4บรมปาล นะครับ ส่วนพระยารามนั้นก็โปรดให้ครองเมืองกำแพงเพชร พอพระมหาธรรมราชาบรมปาลสวรรคตในปีพุทธศักราช 1981 สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2ครับก็คือเจ้าสามพระยานี่นะครับก็ทรง สถาปนาให้พระราเมศวรพระราชโอรส ซึ่งทรงมีเชื้อพระวงศ์สุโขทัยทางฝ่ายพระราชมารดาเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นพระอุปราช ครองเมืองพิษณุโลกเนี่ยก็อาณาจักรสุโขทัยจึงถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา แล้วก็นับเป็นการสิ้นสุดของ อาณาจักรสุโขทัยนะครับซึ่งเป็นอาณาจักรไทยแห่งแรกที่มีหลักฐานแน่นอนทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ได้มอบมรดกทางด้านวัฒนธรรมหลายประการแก่อาณาจักรไทย ในสมัยหลังๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ แสดงให้เห็นว่าพอแย่งสมบัติกันนี้นะครับก็ถูกส่งไปครองแต่ละเมือง นะครับคนหนึ่งก็ไปครองพิษณุโลกอีกคนหนึ่งก็มาครองกำแพงเพชร นะครับพอหลังจากนั้นแล้วทางอยุธยา สมัยเจ้าสามพระยานะครับอันนี้เป็นหลักฐานว่าทางสมัยเจ้าสามพระยาเนี่ยก็ได้สถาปนาพระราชโอรสก็คือพระราเมศวรนี่นะครับไปครองเมืองพิษณุโลกนะครับแล้วก็ผนวกอาณาจักรสุโขทัยมารวมไว้กับอยุธยาในที่สุดนะครับครับท่านผู้ฟังครับก็เป็นอันว่าอันนี้คือ ประวัติความเป็นมาของอาณาจักรสุโขทัย นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่า พูดถึงอาณาจักรสุโขทัยเพียงเท่านี้นะครับในสัปดาห์ต่อๆไปเราก็คงจะต้องพูดนะครับว่าสมัยสุโขทัยนี่นะครับก็มีลักษณะการปกครองอย่างไร มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างไรนะครับ แล้วก็ เรื่องของสิทธิเสรีภาพขอบเขตอำนาจอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันมีลักษณะอย่างไรก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าวันนี้รายการกว่าจะมาเป็นไทยเวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับผมธีรพัฒน์ tserirangsan ต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ